สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Polka Fantasy เกม RPG NFT ที่เปิดฟังก์ชันมินิเกม ให้คุณเข้าไปเล่นเพื่อลุ้นรางวัลเป็นเหรียญโทเค็น XP จากทางตัวเกมได้แล้วนะครับ โดยในก่อนหน้านี้ผมเคยทำการรีวิวการทดสอบเกมเวอร์ชัน beta 1ไปแล้ว ระบบการเล่นเพิ่มเติม beta 2ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รอเล่นตัวเต็มอาจต้องรออีกสักพักหนึ่งก่อน แวะมาเล่นมินิเกมคั่นเวลาเพื่อเก็บเหรียญไว้รอเกมเปิดกันได้เนาะวิธีการเล่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ Polka Fantasy ครับ กับโหมดมินิเกมในปัจจุบันที่มีชื่อว่า The Secret Dungeon ซึ่งเปิดให้คุณสามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 มกราคม เวลาประมาณ 5 โมงเย็นบ้านเรานะ โดยผู้ที่ได้รับอันดับที่ 1 ครับ จะได้รับเหรียญ XP ไปจำนวน 1,000 เหรียญ อันดับที่ 2 500 เหรียญครับ และลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ เพื่อเตรียมตัวนำไปใช้ในตัวเกมกันอีกทีหนึ่ง โดยเมื่อคุณเข้ามาในเกมแล้วครับเวอร์ชันของ PC คอมพิวเตอร์นะ ต้องมาเชื่อมต่อกระเป๋า เพื่อทำการ mint NFT ออกมาก่อน ตัวนี้อยู่ใน chain ของ Polygon นะครับ เตรียมค่าแก๊สกันให้เรียบร้อยล่ะ จากนั้นครับเมื่อ NFT เข้ามาแล้ว ก็กดเลือกเพื่อไปเริ่มเล่นเกมได้เลยครับ ระบบการเล่นเกมครับ เมื่อคุณเข้ามาจะมีให้คุณเลือกทั้ง Single Mode Host Mode สร้างห้องก็ได้นะ หรือไปจอยห้องกับเพื่อนของคุณก็ได้ครับ แต่ในเวอร์ชันของ Single Mode และ Multi ที่คุณร่วมกับเพื่อนของคุณเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันในการที่เราต้องกระโดดลงจากแพลตฟอร์ม เพื่อยื้อเวลาอยู่ให้นานที่สุดครับ ทางด้านบนของเกมนี้เนาะและทางด้านล่างครับจะมีหนามแหลมอยู่ถ้าคุณโดนครับเป็นอันจบเกม game over ทันทีครับ ส่วนของแพลตฟอร์มที่เรายืนครับจะมีหลากหลายรูปแบบครับ ทั้งส่วนในการลดความเร็วแพลตฟอร์มในการกระโดดสีฟ้าๆก็ทำได้เหมือนกันครับ และก็ตัวลวดหนามที่ทำให้คุณเลือดลดลงไปครับ หากโดนบ่อยๆก็มีสิทธิ์จบเกมและตายได้เหมือนกันเนาะ เกมก็มีเท่านี้ครับ เล่นไม่ยากใช่ไหมแต่ชนะไม่ง่ายเลยนะฮะ ถ้าคิดว่าอยู่ได้นานแล้วครับ คุณยื้อได้เวลาได้ตามที่คุณต้องการ สามารถอัปโหลดคะแนนเพื่อนำไปแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นได้ต่อไปครับ จากที่ผมเล่นมาในวันแรกๆนะ มีคนทำสถิติอยู่ได้ยาวนานถึง 400 กว่าวินาทีครับ หรือราวๆ 7 นาทีกว่าๆนั่นเอง และอย่าลืมครับ ยิ่งคุณอยู่นานขึ้น ตัวฉากก็จะยิ่งเลื่อนไวมากขึ้นครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งครับ อีกหนึ่งโหมดที่คุณสามารถเข้ามาเล่นขำๆ เพื่อลุ้นรับเหรียญของเขาได้ครับ ส่วนตัวเกมจริงๆนั้นครับมีการปรับ roadmap ใหม่ครับเพื่อทำการเปิดทดสอบ beta 2และ 3 ในช่วงต้นปี quarter ที่ 1 นี้ครับ หลังจากนั้นตัวเกมเนี่ยจะเปิดจริงๆครับในช่วง quarter ที่ 2 หรือราวประมาณสงกรานต์นั่นเอง ให้คุณสามารถเข้าไปเล่นกันได้ โดยข้อมูลเบื้องต้นครับคุณต้องมีตัว NFT ของเขาก่อนเนาะซึ่งในปีก่อนหน้านี้ครับมีการเปิดให้ทำการ auction หรือประมูลกันไปครับไม่แน่ใจว่าตัวเกมเปิดขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยจะมีโหมด Free to Play ให้ผู้เล่นที่ไม่มีตัว NFT สามารถเข้าไปทดลองเล่นเกมได้หรือไม่ หรือจะไม่ต้องมี NFT ของเขาก่อนเนาะก็ลองติดตามดูข้อมูลกันละกันครับ ใครติดตามเกมนี้มานานครับรออีกสักพักหนึ่งไม่นานแล้วนะฮะที่ตัวเกมจะออกมา แต่การทดสอบ beta 1ครับที่ผมเคยทำการรีวิวไปถือว่าค่อนข้างผิดหวังนะเพราะระบบเกมถือว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่สักเท่าไหร่ครับเป็นการแค่เลือกตัวละครเลือกการ์ด skill และไปต่อสู้คล้ายๆกับ Axie นั่นเองต้องรอดูกันครับว่าการทดสอบเกม beta 2และ 3 จะทำให้ตัวเกมแปลกและแตกต่างจากเกมอื่นได้หรือไม่ครับจากกราฟิกตัวภาพที่ดีไซน์ออกมาก็เรียกว่าใกล้เคียงกับ Final อยู่เหมือนกันนะต้องรอดูในโหมดถัดๆไปครับถือว่าไม่นานเกินรอละเร็วๆนี้ฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ